สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน มาตอนตลาดจะวายเลยครับกับคลิปคุยหลังดู ผมคิดว่าทุกคนคงได้ดู อี พี หนึ่ง กันไปหมดแล้ว ดังนั้นคลิปนี้จึงจะเป็นทั้งคลิปพูดคุยประเด็นต่างๆ และก็คลิปพูดคุยความรู้สึกหลังจากที่ได้ดู House of the Dragon อี พี หนึ่ง นะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าผมเป็นแฟนซีรีส์ Game of Thrones แล้วก็เป็นแฟนนิยายของลุงจอร์จ จึงรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษกับซีรีส์เรื่องนี้ อาจจะเพราะผิดหวังกับ จี โอ ที ซีซั่นเจ็ด และก็ซีซั่นแปด มา เลยตั้งความหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ไว้สูงมาก ซึ่งหลังจากที่ได้ดู อี พี แรกก็ไม่ผิดหวังเลยครับ หลังจากที่ดูจบก็มีประเด็นให้พูดคุยกันอยู่หลายประเด็นเลยครับผม เรามาไล่เรียงกันไปเลยดีกว่าครับ ทีละประเด็น ประเด็นที่หนึ่งครับ คือการเปิดเรื่องของซีรีส์ ซีรีส์เปิดเรื่องด้วยการบอกเล่าเรื่องราวการประชุมสภาใหญ่ในปีที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างบรรทัดฐานให้กับเวสเทอรอสว่าผู้หญิงไม่สามารถสืบทอดบัลลังก์เหล็กได้ โดยเหล่าขุนนางจากทางอาณาจักรต่างเทคะแนนไปเลือกวิสริสทาร์แกเรียนที่เป็นผู้ชายมากกว่าเรนิสทาร์แกเรียนที่เป็นผู้หญิง ซึ่งการเปิดมาด้วยฉากนี้เป็นเหมือนการ set zero ครับ ให้ผู้ชมเข้าใจในจุดเดียวกันก่อนตั้งแต่เริ่มต้น ว่าทำไมผู้หญิงจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครองเวสเทอรอส และยังมีการ guide timeline ให้ผู้ชมอีกนิดหน่อย ว่าเหตุการณ์ในซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ในโลกแห่งน้ำแข็งและไฟ ทำให้การเปิดเรื่องนี้เป็นการเปิดเรื่องที่สมบูรณ์ครบถ้วนครับ สิ่งเดียวที่ทำลายทาร์แกเรียนได้คือตัวมันเอง อีกหนึ่งสิ่งที่ชอบในตอนเปิดก็คือประโยคเปิดนี้ครับ ตอนฟังนี่รู้สึกขนลุกเลย เพราะแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็บอกถึงพลังอำนาจของตระกูลทาร์แกเรียนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ประเด็นที่สองคือฉากงานประลองที่นองเลือด ฉากงานประลองนี้เป็นฉากที่ตัดสลับกันไปมาครับ ระหว่างการประลองกับเตียงทำคลอด ซึ่งผู้ที่กำลังประลองอยู่คือเดมอนทาร์แกเรียนกับเซอร์คริสตันโคล และผู้ที่กำลังทำคลอดอยู่คือราชินีเอมมาแอริน ภรรยาของกษัตริย์วิสริส โดยในฉากนี้จะเริ่มไล่ระดับความเดือดครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นจนถึงขีดสุด ในส่วนที่สนามประลองไล่ตั้งแต่การประลองแทงทวนธรรมดา จนมาถึงการใช้ดาบกับค้อนต่อสู้ฟาดฟันกัน โดยมีจุดประสงค์เพียงเพื่อให้อีกฝ่ายยอมแพ้หรือไม่ก็ตาย ซึ่งในที่สุดเดมอนก็เป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำและต้องกล่าวยอมแพ้ให้กับเซอร์คริสตันโคล และในขณะเดียวกันที่เตียงทำคลอด ไล่ตั้งแต่อาการเจ็บท้องไปจนถึงจุดเดือดที่สุด คือราชินีเอมม่าไม่สามารถคลอดบุตรโดยวิธีธรรมชาติได้ ต้องใช้วิธีผ่าทำคลอด กษัตริย์วิสริสจึงต้องเลือกระหว่างลูกกับภรรยา และสุดท้ายก็จบลงด้วยเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับภรรยาและบุตรชายของเขา ก่อนอื่นเลยครับ ฉากเนี้ยทั้งดนตรีประกอบ ภาพ การตัดสลับฉากกันไปกันมา มันดึงอารมณ์กระตุ้นความรู้สึกตื่นเต้น สงสารและน่ากลัว ให้ขึ้นมาได้ในเวลาเดียวกันครับ แถมมาด้วยงานประกอบฉากที่ทำให้ลานประลองนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการ และงานคอสตูมที่เก็บรายละเอียดได้ดีมากในทุกเม็ด และยิ่งทำให้มันดูสมจริง เหมือนนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์มากครับ และอีกอย่างที่ผมยกให้ฉากนี้เป็นฉากที่ดีที่สุดใน อี พี หนึ่ง คือการแทรกแนวคิดความเท่าเทียมของชายและหญิง เข้าไปในซีรีส์แบบไม่ต้องยัดเยียดเลยครับผม กล่าวคือ ชายและหญิงต่างก็ต่อสู้ในสมรภูมิที่มีชีวิตเป็นเดิมพันเช่นเดียวกัน และทำไมจึงไม่ปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมล่ะครับ นี่ก็เป็นการขายแนวคิดแบบเนียนๆเลยครับผม ไม่ต้องมาเน้นจุดไหนเลย แค่เล่าเรื่องให้โฟลว์ไปตามเหตุการณ์ต่างๆก็พอ ประเด็นที่สามคือความสัมพันธ์ของตัวละคร ซึ่งก็มีหลายตัวละครมากเลยครับ ที่ผมมองว่าเป็นการปูเนื้อเรื่อง และมิติของตัวละครที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนของตัวละครอย่างเรนิล่ากับอลิเซน ที่ดูท่าแล้วคงได้มีประเด็นกันแน่ๆ เพราะเหมือนว่าออตโต้กำลังใช้ลูกสาวตัวเองในการปูทางสู่อำนาจที่มากขึ้น ซึ่งคงเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ กับตำแหน่งรัชทายาทของเรนิล่า ความสัมพันธ์ของพี่น้องระหว่างกษัตริย์วิสริสกับเดมอนก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่น่าสนใจครับ ทุกคนมีรูปแบบการแสดงความรักที่แตกต่างกัน คำนี้คงเหมาะที่สุดสำหรับพี่น้องคู่นี้ ทั้งความรัก ความซื่อสัตย์ ความภักดี ที่เดมอนมีต่อพี่ชายถูกแสดงออกมาในแบบที่คนอื่นไม่มีทางเข้าใจครับ เขาไม่ได้ปกป้องท่าน แต่ข้าจะทำ เดมอนกล่าว จากอะไรล่ะ วิสริสถาม ตัวท่านเองล่ะพี่ชาย ท่านน่ะอ่อนแอ พี่ข้า แค่ประโยคนี้ก็รู้แล้วครับว่า เดมอนรักพี่ชาย แต่เลือกการแสดงออกทางคำพูดที่ตรงเกินไป เดมอนแม้จะโหดเหี้ยมเอาแต่ใจมักใหญ่ไฟสูง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเป็นเลย คือคนทรยศ ขอนอกเรื่องและสปอยหน่อยครับ ตามนิยายของลุงจอร์จในช่วงก่อนที่จะมีการประชุมสภาใหญ่ เดมอนได้ทราบข่าวว่าคอริสเวลาเลียนกำลังรวบรวมกำลังพล เพื่อปกป้องสิทธิ์การสืบบัลลังก์ของลูกชายของเขาเลนอร์เวลาเลียน ดังนั้นเดมอนจึงกระทำเช่นเดียวกัน เพื่อปกป้องสิทธิ์การสืบบัลลังก์ของพี่ชายของเขา เขาพร้อมทำสงครามกับลอร์ดคอริสเพื่อพี่ชายของตัวเอง ต้องมาดูกันครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคู่นี้จะจบลงที่ตรงไหน ซีรีส์จะให้จบแบบเหมือนในนิยายหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเลยครับ ที่แน่ๆที่การันตีได้เลย ชนวนของสงครามของเจ้าผู้ครองมังกรเริ่มจุดติดแล้วแน่ๆครับ อีกหนึ่งความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ระหว่างคู่อริ เดมอน ทาร์แกเรียนกับออตโตไฮทาวเวอร์และสภาเล็ก อย่างที่ทุกคนเห็นครับในฉากการประชุมสภาเล็กภายใน อี พี หนึ่ง ออตโตและพรรคพวกในสภาเมื่อมีโอกาสจะพยายามกล่าวโทษเดมอนลับหลังตลอด ทั้งเรื่องการใช้งบประมาณอย่างมากไปกับหน่วยพิทักษ์นครแต่ไม่เห็น feedback กลับมาเลย เรื่องการใช้อำนาจโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากกษัตริย์ เรื่องการกระทำการป่าเถื่อน รุนแรง ลงโทษผู้คนทั้งที่ยังไม่ได้รับการไต่สวนว่าผิดจริงหรือไม่ และที่หนักสุดคือเรื่องคำพูดที่ไม่เหมาะสมของเดมอนที่กล่าวถึงลูกชายของวิสริสที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป ใช่ครับ ทุกอย่างที่ว่ามาเดมอนลงมือทำจริง แต่ก็ไม่ควรมีใครมายุยงส่งเสริมการลงโทษ ทุกอย่างควรขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของกษัตริย์เองว่าจะลงโทษต่อน้องชายผู้นี้ยังไง ดังที่เราเห็นบทลงโทษของวิสริสต่อเดมอนในความผิดต่างๆที่กล่าวมาใน อี พี หนึ่งนั่นแหละครับ เอาจริงๆผมคิดว่าเจตนาจริงๆอ่ะของออตโต้และพรรคพวกในสภาเล็ก ไม่ได้หวังดีกับวิสริสเลยครับ เพียงแค่ต้องการใช้อำนาจของวิสริสกำจัดเดมอนให้พ้นทางก็แค่นั้นเอง ในฝั่งของเดมอนก็ใช่ย่อยซะที่ไหนครับผม พร้อมที่จะเอาคืนออตโต้เสมอ ดังที่เราเห็นการเหน็บแนมเรื่องภรรยาของที่เสียชีวิตไปของเขา และการเลือกประลองกับลูกชายของออตโต้ในงานประลอง นั่นแหละครับ ต้องมาดูกันต่อไปว่าระหว่างสองตัวละครนี้ใครจะเป็นคนชนะ ประเด็นที่สี่คือการขึ้นเป็นรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กของเรนิล่า หลังจากที่วิสริสสูญเสียบุตรชายและภรรยาไป ก็ดูเหมือนว่าคนที่มีสิทธิ์จะขึ้นเป็นรัชทายาทมากที่สุด ก็คือเดมอน แต่เมื่อออตโต้รายงานวิสริสว่าเดมอนพูดจาเชิงเย้ยหยัน และชอบใจต่อการจากไปของลูกชาย ที่เพิ่งเกิดได้แค่วันเดียวของวิสริสและยังเลือกที่จะเฉลิมฉลองความรุ่งโรจน์ของตัวเอง แทนที่จะอยู่ข้างพี่ชายและหลานสาว เพื่อปลอบประโลมในความสูญเสีย นี่จึงทำให้วิสริสโกรธเคืองน้องชายของตัวเองมากครับ และก็ตัดสินใจที่จะแต่งตั้งลูกสาวของเขาเรนิล่าขึ้นเป็น Princess of Dragonstone รัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก และด้วยเหตุการณ์แต่งตั้งรัชทายาทที่เป็นผู้หญิงในครั้งนี้เอง จะสร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้งอาณาจักร และสั่นคลอนพลังอำนาจรากฐานของตระกูลทาร์แกเรียน อย่างแน่นอน ประเด็นสุดท้ายคือเหตุผลที่เอกอนต้องยึดเวสเทอรอสครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเด็นนี้ได้รับการยืนยันแล้วจากทางผู้สร้างซีรีส์และลุงจอร์จเจ้าของนิยาย ซึ่งก็มีความเห็นชอบที่จะให้ใส่เข้ามาในซีรีส์ House of the Dragon ครับ โดยในฉากนี้เป็นฉากก่อนที่เรนิล่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทครับ วิสริสกล่าวว่าความลับนี้ถ่ายทอดจากกษัตริย์สู่ทายาทตั้งแต่ยุคของเอกอน ว่ากันว่าเอกอนทาร์แกเรียนทอดสายตาไปยังอ่าวแบล็กวอเตอร์จากฝั่งดราก้อนสโตนเห็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์พร้อมให้ยึดครอง แต่ความทะเยอทะยานหาใช่สิ่งเดียวที่ผลักดันให้เอกอนเข้าพิชิต แต่เป็นความฝัน เช่นเดียวกับที่เดนิสหยั่งรู้ว่าอาณาจักรวาเลเรียจะล่มสลาย เอกอนเองก็หยั่งรู้ถึงจุดจบของโลกมนุษย์เช่นกัน มันจะเริ่มจากฤดูหนาวอันโหดร้ายที่พัดมาจากแดนเหนืออันไกลโพ้น เอกอนมองเห็นความมืดที่พัดมากับกระแสลม อะไรก็ตามที่อยู่ภายในความมืดนั้นจะทำลายล้างโลกมนุษย์ และเมื่อฤดูหนาวครั้งใหญ่มาถึง ทั่วทั้งเวสเทอรอสจะต้องลุกขึ้นสู้หากอยากให้มนุษย์รอดไปได้ ทาร์แกเรียนจะต้องขึ้นครองบัลลังก์เหล็ก ราชาหรือราชินีที่แกร่งพอ จะผนึกดินแดนทั้งหมดเพื่อต่อกรกับความมืดมิดอันหนาวเหน็บนั้น โดยเอกอนเรียกนิมิตนี้ว่า ลำนำ น้ำแข็ง และเปลวไฟ ดูเหมือนว่าวัตถุประสงค์จริงๆในการเข้ายึดครองเวสเทอรอสของเอกอน คือการช่วยโลกมนุษย์ทั้งหมดให้พ้นจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นครับ แต่มันไม่ได้เกิดในยุคของเขา เขาจึงต้องถ่ายทอดความฝันนี้ให้กับรัชทายาทของบัลลังก์เหล็ก เพื่อหวังว่าสายตระกูลทาร์แกเรียนจะยังคงทำตามปณิธานของเขาจากรุ่นสู่รุ่น แต่พอนานวันเข้าหลายคนก็ไม่อาจจะคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ คิดได้เพียงว่าจะทำยังไงให้ปัจจุบันตัวเองมีอำนาจในดินแดนแห่งนี้มากที่สุด จนกลายเป็นการชิงอำนาจกันภายในตระกูลเอง โดยไม่ได้คำนึงนึกถึงปณิธานแรกเริ่มในการพิชิตเวสเทอรอสของเอกอนเลย ต้องมารอดูกันครับ ว่าในซีรีส์ House of the Dragon จะมีการเล่นประเด็นนี้ต่อยังไง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าติดตามมากครับ น่าติดตามมากจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเล่นประเด็นนี้ต่อยังไง มันต้องเชื่อมกับ จี โอ ที แน่ๆ ใน อี พี แรก มังกรที่เราได้เห็นแบบชัดๆเลยมีสองตัวครับ นั่นก็คือซีแร็ก มังกรสีทองของเรนิล่า และคารักซิส มังกรสีแดงดำของเดมอน ยังเหลืออีกสิบห้าตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมา ผู้สร้างการันตีว่าในซีรีส์ House of the Dragon เนี่ย จะมีมังกรให้เห็นมากถึง สิบเจ็ด ตัวเลยครับผม รอดูและจำชื่อกันไว้เลยครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง เอาละครับ ประเด็นหลักๆผมก็พอจะสรุปได้ประมาณนี้ครับ ที่เหลือเล็กๆน้อยๆจะมาเสริมให้อีกทีในคลิปอื่นๆครับผม รอดูรอชมกันได้เลยครับสำหรับ part ของประเด็นเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังจากได้ดูกันดีกว่าครับทุกคน อย่างแรกเลยครับ ตื่นเต้นมากจริงๆ รอมาสามปีครับ ในที่สุดก็ได้ดูสักที หลังจากที่ผิดหวังกับ จี โอ ที ซีซั่นเจ็ด แล้วก็ซีซั่นแปด มา ผมก็คิดแล้วว่าควรเผื่อใจไว้นิดหน่อยก่อนที่จะดู House of the Dragon แต่พอได้ดูแล้วรู้สึกปลื้มมากจริงๆครับ มันดีมาก มันดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบฉาก costume ที่เหมาะสมกับยุคที่เป็นช่วงแบบยุคกลางในโลกความเป็นจริงอะครับ และก็ยังมีส่วนของงาน ซี จี ไอ มังกร ที่หลายคนมองว่ามันยังดูลอยๆอยู่ แต่สำหรับผมไม่คิดแบบนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันก็ดูดีเลย โดยเฉพาะคาแร็กซิส ดูแปลกและเท่มาก รวมๆแล้วผมคิดว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยครับ คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ เป็นซีรีส์ที่ควรค่าแก่การติดตามจนจบจริงๆอีกหนึ่งเรื่อง และสำหรับช่องทางการรับชมนะครับ ก็รับชมกันได้ทาง เอช บี โอ Go ซีรีส์เนี่ยจะมาทุกวันจันทร์ช่วงเช้า สำหรับซีซั่นหนึ่งก็มี สิบ ตอนครับ แล้วก็ ซีซั่นสองก็ได้มีการประกาศสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดดูครับทุกคนว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยให้การตอบรับดีมากแค่ไหนครับ ที่ซีซั่นหนึ่งออกอากาศได้เพียงแค่ตอนเดียว ก็สามารถทำซีซั่นสองต่อได้เลย นี่แหละครับพลังแห่ง จี โอ ที พลังแห่ง House of the Dragon เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะครับ ทางช่องจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังและซีรีส์ต่างๆ แต่ช่วงนี้จะหนักไปทาง House of the Dragon หน่อยครับผม แต่ก็ไม่ได้มีแค่คลิปคุยหลังดูนะครับ มีคลิปเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับ House of the Dragon และก็โลกแห่งน้ำแข็งและไฟด้วยครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ